ในคลิปซีรีส์นี้ใครที่มีปัญหาฝ้ากระ ผิวไม่แข็งแรงขาดความชุ่มชื้นต้องดูค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนใน อี พี แรกนี้เตยจะพามาแกะกล่องเซตผลิตภัณฑ์ Booster Bright Block Set เนรมิตผิวใหม่ไร้กังวลเรื่องฝ้ากระจาก La Chule Cosmetic ค่ะ ซึ่งเซตนี้นี่เปิดตัวมาแรงมาก เขาบอกว่าเป็นเซตที่ขายดีที่สุด รับประกันปลอดภัยไร้สารอันตรายนะคะ และที่สำคัญเขากล้ารับรองเลยว่า ถ้าใช้แล้วครบหนึ่งเดือน ฝ้ากระยังไม่จางยังไม่หายเนี่ยเขายินดีคืนเงินให้ไปเลยเต็มจำนวนเอาสิคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ ทาดา อย่างสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันทีละอย่างดีกว่าว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วก็หน้าตาเป็นยังไง รวมถึงเรามาดูเนื้อครีมไปด้วยกันเลยนะคะ
ตัวนี้เป็นสบู่ล้างหน้านะคะ มาพร้อมกับถุงตาข่ายทำฟองโฟมนะคะ เป็นสบู่ล้างหน้าที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยผิวกระจ่างใส ตัวนี้ถือว่าเป็น step แรกของเซตนี้เลยนะคะ ลดการผลิตเม็ดสีเมลานิน สาเหตุของการเกิดฝ้า กระ รอยดำ ลดการเกิดสิวได้
ต่อมา step ที่สองนะคะ นี่เป็นยังไงคะ เนื้อซีรั่ม
จะมีความใสๆ เวลาทาก็จะรู้สึกว่าชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่ผิวขาดน้ำนั่นแหละค่ะ คือสาเหตุหลักของการเกิดฝ้าเลยสำหรับตัวนี้ก็จะช่วยล็อกน้ำไว้ในผิวได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ในขณะเดียวกันก็จะช่วยซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวที่ถูกทำลายด้วยนะคะ
ต่อไปค่ะ ครีมฝาเขียวนะคะ
ตัวนี้ขอติดดาวไว้ก่อนค่ะ แต่แอบกระซิบว่าตัวนี้เนี่ยขายดีที่สุดของลาชูเล่ค่ะ แถมยังได้รับรางวัลเอเชียอวอร์ดเกี่ยวกับนวัตกรรมอีกด้วย ครีมตัวนี้ค่ะช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ ซึ่งที่บอกว่าขอติดดาวไว้ก่อนเนี่ยก็เพราะว่าครีมตัวนี้เขามีข้อบ่งชี้การใช้นิดนึงค่ะ โดยใช้สบู่ซีรั่มกันแดดแล้วก็มาสก์ในเซตให้ได้ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ เราจึงเริ่มใช้ครีมตัวนี้ได้ค่ะ
มาต่อเลยค่ะ กระปุกสีส้มนี้เป็นกันแดดค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ
ตัวนี้ก็นอกจากจะเป็นกันแดดแล้วเขายังใส่สารสกัดที่เป็นการบำรุงลงไปด้วยนะคะ มี จี พี โฟร์ จี หรือแพลงก์ตอนทะเลค่ะ สารกันแดดแล้วก็นาโนโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ
ต่อไปเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวเตยเนี่ยจะมีเคล็ดลับเวลาที่เตยจะต้องรีบใช้หน้าหรือว่าจะไปออกงานนะคะ แล้วแบบช่วงนั้นพักผ่อนน้อย เตยก็จะจัดนี่เลยค่ะ ยิ่งตัวนี้เนี่ยเขาใส่สารสกัดมาแบบเต็มเหนียวเลย ซึ่งมาสก์ตัวนี้จะแบ่งเป็น สาม ชั้นนะคะ แกะออกมาให้ลอกชั้นสีขาวออกก่อน ทิ้งไว้สัก สิบ นาที แล้วก็ค่อยลอกแผ่นสีฟ้าออกค่ะ
จะบอกว่านี่แค่ อี พี แรกแกะกล่องเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปค่ะ เตยจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาผิวที่เตยเจอกับตัวเองนะคะ แล้วเจอกันใน อี พี หน้าค่ะ